อ่ะทำมาเลยพัฒนาโรงเรียนแต่เป็นไอ้นี่ผลงานผลงาน อาสา อาสาจิตอาสา ลงยิ้มในกล้องเลยนี่ ลง
เอ๊ะพยายาม
มืดว่ะ เปิดไฟเปิดไฟโอ๊ตเทพเปิดไฟ เทพเทพเปิดไฟตรงนี้เสาอะเสา เสานู้นล่องล่องล่องตู้ฝั่งนู้นอะขวามือตู้ตู้ฝั่งนู้น ไม่ใช่ไม่ตู้ฝั่งนู้นตรงนี้ไฟเนี่ยหลอดนีออน
พอแล้ว
ต่อต่อต่อหลายเพลงหลายเพลง โจ๊กละพนุน
ร้องคนเดียวเหรอครับ
จัดไป
ใครจะชอบมาไง เราก็ไม่ให้กินเบียร์ก็ไม่ให้กินหลอกกินกินนี่เฮ้ยเอาน้องแม่อะไรอ่ะ ลองไม่เป็นเนี่ยไอ้
ค่อยร้องไหม
สาวน้อยกลับบ้าน
โอ้โหยังถ่ายดาราเลย แค่นี้เองแค่นี้เอง
ที่แต่ใจ ลงใจ
น่ะ
คนรออ้ยู่ตรงนั้น
โอ
คงมีความหายใจตอนอยู่ในการรอคอยตั้งนาน
เทพเทพเทพ เทพ
มีสักวัน
เอาเต้นดิ
ได้เจอ
เดี๋ยวนะ
การออกมาน้ำทุกไป
เอาไปลงไหนวะเนี่ย
ว่าง ฉันไป หาเธอ
พอแล้ว
มีการมา
หาย
เขามาบอกไว้ว่าดาวผู้เดียว
แน่ยังจะถ่ายอีก
มีรักที่รออยู่ ที่แดนไกล
เพลงต่อไปปลาไหลปลาไหล
เออ
ปลาไหล
เนี่ยปลาไหลเนี่ยเหมือนจะชัดเลยนะ
มันตายอยู่อ่ะดูสิ
ถ้าไม่มีผัวปลาไหลชัดๆเลยนะ แล้วเรื่องกาแฟนี่มันชื่ออะไรนะ เรื่องกาแฟนี่
คนรักฉันคนรักเขาบอกฉันได้ไหมเอ่ย อยากรักเขารักใจ คนแบบนี้มันไม่มี
โอ้ยเอาเดี๋ยวต้องหมุนหมู
คนใจแท้ เป็นตา ตา เราใจ ที่เคยผ่าน ทางนั้นใจพาเขาที่หน้าเจ้าทำไม มันไม่ที่มันออกมาน้ำตาคนโกหก เออ ต้องยอมทำมาแค่โกหกฉันไม่เชื่อเธอหรอก ก็เพียงหลอกหลอกว่ามี หลอกว่ามีทุกวัน
แม่
ใจ มองเห็น เป็นแค่ดวง
แล้วดูหนังดีกว่า